สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีการเคลือบน้ำยาเคลือบสี Carlack Longlife ครับ หลังเริ่มต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดผิวสีให้แห้งครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็ นำผ้าครับ ผ้าหรือฟองน้ำนะครับ แห้งนะครับมาแล้วก็เราก็เริ่มทำได้เลยครับ ก็เทน้ำยาลองไลฟ์ครับ ลงบนผ้าแห้งครับ แล้ววนที่ผิวสีรถครับ เทคนิคในการเคลือบ Carlack Longlife ครับ ก็คือเคลือบบางๆนะครับในครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะ เริ่มต้นเคลือบของวันนั้นนะครับ เราจะอาจจะเทน้ำยาลงบนผ้าเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งน้ำยาก็จะไหลลงไปใต้ผ้าในชั้นต่อๆไปนะครับ ครับคราวนี้เคลือบบางๆครับ จะมีส่วนที่เราตอนน้ำยาครับ เราเทไปแล้วเนี่ยแล้ว มันหนาเพราะมันข้นในทีแรกนะครับ เราก็กลับมาเกลี่ย น้ำยาให้เท่ากัน เพราะส่วนตรงที่เป็นฝ้าขาวมากเนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อเราทิ้งไว้จะทำให้เราเช็ดได้ยากครับ ออกยาก ครับ ตรงไหนบางเกินไปเราก็เติมน้ำยานิดนึงครับ
มานี้
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน นี่ครับ ก็เป็นฝ้า ขึ้นฝ้าขาวบางบางๆเล็กๆนะครับ เราอาจจะลองในทีแรกลอง เอานิ้วลูบเบาๆเนี่ยจะเห็นว่าค่าตรงนี้ก็ออกได้น้ำยาออกง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราเคลือบเสร็จแล้วครับ รอน้ำยาเซ็ตตัว โดยประมาณสักประมาณกี่นาทีครับ ตั้งแต่ 15 ถึง 45 นาทีนะครับ คือเรียกว่าเป็นน้ำยาเป็นอะคริลิกเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการแห้งแล้วก็เซตตัวให้แข็งนะครับ จับผิวสีรถได้ ที่เราเคยทดสอบกันมาแล้วครับ ก็ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีครับ 30 ถึง 45 นาทีก็พอเช็ดแล้วเงากว่า เคลือบแล้วเช็ดเลย หรือเคลือบแล้วรอ 10 นาทีนะครับ ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยว ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็เราจะเช็ดออกด้วยผ้าแห้งนะครับ หรือผ้าขนนุ่มครับ เห็นว่า น้ำยาเช็ดออกได้ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า พอเราเช็ดแล้วนะครับ พื้นที่ส่วนที่ มี น้ำยาเคลือบสีหนานะครับ เป็นเราวงแล้วมันหนาขึ้นเนี่ย เราก็สามารถแก้ด้วยวิธีพรมน้ำลงบนผ้าเล็กน้อยครับ ให้ผ้ามีความชื้นนะครับ เราจับดูแล้วชื้นๆนิดๆนะครับ ผ้าจะมีความหนืดมากขึ้น เราก็ลูบผิวสีเบาๆครับ ในพื้นที่ตรงน้ำยาตรงนั้นจะออกได้อย่างรวดเร็วเลย ในขั้นตอนการเคลือบสีเราเห็นว่าบางส่วนแล้วส่วนที่มี เช็ดน้ำยาออกยากครับ ขอยืมผ้านิดนึงครับ ส่วนที่เป็นน้ำยาออกยากครับ แล้วเราพยายามที่จะกดนะครับ บางทีแล้วเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่าผ้าของเราเนี่ยเป็นผ้าใหม่ผ้านุ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผ้าแข็งเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ กดแรงๆเนี่ยทำให้ผิวสีเป็นรอยได้ด้วยนะครับ เราเลยเปลี่ยนมาใช้วิธีการที่พรมน้ำลงบนผ้านะครับ เล็กน้อยแล้วก็ ลูบน้ำยาเคลือบสีเบาๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ง่ายมากครับ